นั่นละ เต็มเลย
จะหว่านแฮงหลาย จอบมันสิสีก ค่อยๆ ลงไปแหน่ ท่านมีตรงมีตอ เจ้าลงไปหยัง เจ้าคือบ่ห้าวเทิงๆ โลดอยู่นี่แหม เอ้า ถ้ามันห้าวได้ คนหยังมักลงน้ำ พ่อใหญ่ยุ่นเบาหวานขึ้นแล้วบัดนี้ บ่มีตอดอก ข้อยสำรวจเบิ่งแล้ว หมานให้มันหมาน ส่งต่ำส่งตุกตุกติ๊กติ๊กไปอย่างนี้ เออ ก็มาหาเทิงๆ เนี่ย ที่เห็นปลานำติ เอ๊ะ ใส่เบิ่งดู ผลประกอบการเป็นไงครับ ดึกค่อยพอไว้ ดึกไปพุ่นตัว สองสามตัวอยู่ โอ้ มันสมค่าไม่สิได้ดีอยู่ละปลาก็ได้ พุ่นน่ะ ขึ้นมาไว้ฟัง ใส่เบิ่งดู เอามาโชว์ดู หันมาดู โอ้ย มันน้ำบกวะโลด เอา ขึ้นมา ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง